สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับน๊อตบ้านนา วันนี้ก็มาเจาะบ่อบาดาลนะครับ ผมเหมือนเดิมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอลาดยาวนะครับสำหรับบ่อนี้ก็เป็น บ่อที่สองนะครับผมที่เรามาทำการเจาะบ่อแรกก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือแต่ ติดตั้งตัวแทงน้ำและโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับ พื้นที่โซนนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมหาน้ำค่อนข้างยากนะครับตอนนี้เราเจาะ ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับผมน้ำก็มาแล้วนะครับน้ำเริ่มจะมานะครับให้เห็น ที่เราตวงนะครับวัดคิวดูก็อยู่ประมาณ สองพัน ลิตรนะครับผมต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องเข้าไปรับชมนะครับ การขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับผม สำหรับโซนนี้ก็ต้องใช้เป็นเครื่องแอร์เป่านะครับผม เป็นเครื่องลมนะครับเพราะว่าเป็นบ่อหินนะครับเหมาะสำหรับ การเจาะระบบลมนะครับ นี่ครับ น้ำเริ่มออกมาแล้วนะครับผม เริ่มใจชื้นนะครับเดี๋ยวเราจะตามต่อนะครับผม ลงไปอีกนะครับ เจาะไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้น้ำได้อยู่ประมาณ ท่อนิ้วสองนะครับผม นี่ครับ เริ่มออกมาให้เห็นนะครับเป็นระยะระยะนะครับเจาะ ลงไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเราจะเจอตาน้ำเพิ่มนะครับผม เป็นพื้นที่ทุ่งนานะครับ แห้งแล้งมากนะครับผม เสียบมันตอนนี้รอฝนอยู่นะครับ ฝนไม่ตก เราก็เลยต้องเจาะบ่อบาดาลนะครับ ไปใช้กับสวนมัน นี่ครับ วันนี้ได้มีโอกาส มาเจาะนะครับติดติดตามนะครับผมรถเจาะ มานำเสนอให้กับพี่น้องได้เห็นนะครับผม สำหรับเครื่องทำลมนะครับส่วนตัวนั้นเป็นเครื่องทำลมนะครับเครื่องแอร์ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรถเจาะนะครับ ส่วนสเปคการเจาะนะครับบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อปิดบ่อแบบมาตรฐานนะครับผมเหมือนเดิมหกคูณสี่นะครับ ร้านของเราก็จะเจาะ สเปคมาตรฐานเท่านั้นนะครับผมสำหรับบ่อเปิด บ่อใส่ท่อกันทรุดเส้นเดียวสองเส้นเราไม่ได้เจาะนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับเราก็แจ้ง แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับเราจะแจ้งทุกคลิปนะครับเราจะเจาะบ่อหกคูณสี่เท่านั้นนะครับ จะได้อยู่กับเราได้นานนะครับเป็นท่อกันพังลงไปถึงพื้นนะครับผม รถของเราก็เจาะน้ำบาดาลทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับพื้นที่โซนน้ำหายากนะครับ โซนเคยเจาะมาแล้วไม่เจอนะครับผมหรือว่ายังไม่เคยเจาะอยากใช้บริการนะครับ ครบจบที่เดียวนะครับด้วยทีมงานมาตรฐานนะครับนอตบ้านนานะครับเจาะบ่อบาดาลทำแท้งน้ำ ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับครบจบที่เดียวนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้าร้านนอตโซลาร์เซลล์นะครับไม่เจอน้ำไม่คิดตังค์นะครับผม นี่ครับเริ่มมาแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาพี่น้องทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ